สบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้นางใหญ่กะ
พอแล้ว ได้ป่ะ
ช่องว่าเหอะใคร
สิมาเบิ่ง เขาอีเมะเพิ่นอันนั้นเนาะสิเอ็ดบอน
ซ้ำนี้ป่ะ
บอนถ่ายรูปเนาะจ้ากะให้เมะเบิ่งแหน่เย็บนั้นดอกไม้อีเมะน้อย
โน่ช่วย
พอแล้วเอาขึ้นนิดหน่อยหนึง
แม่สบายดีกล้องแน่แม่
เออโอ้
เออวิบ้าวเลย
เออฉันนั้นนะฉันนั้นนะเออ
สบายดี สิเฮ็ดอ่าบอนนั่น ป้ายห้านพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดเพื่อบอนถ่ายรูปแต่ว่ายังบ่ทันเฮ็ดแหละ
ยังไม่ทันแล้วเนาะจ้า
แม่นางใหญ่ก็ยัง
ยานมาเพิ่งเห็น
แม่มากเห็นรถ
กะ นางใหญ่กะสิบ่เนาะตบแต่งก็
เด่นเด่น
เด้
คือ
โอ้พูดจริง
เสื้อผ้าตลกอีกใส่
อันเครื่องตกแต่งในฮานในฮานและบอลไทยรูปนะพี่น้อง
แล้วมา
ก็มี จิบข้าวน้อย แล้วก็กรุ๊บ
ซิโลโตนั่นคอย
แล้วก็อันตองประเดะแล้วก็เพื่อนนี่แม่
กระดงปะ
กระดงเนาะ กับเพื่อนนี่ อ๋อบ่แม่
เออโก้
ฮะ
โตโค
อันโกโมก
ตัวเพื่อนอ่ะ ฮะ
ยังไงก็ไม่รู้จักอะไร
โซ
ยังไงก็ขอโทษขออภัยนำนะจ้า
จะลง
เอาแต่สิปีนไปที่นั่นลูก
สะ
อันนี้ป่ะ
เออ
ก็งามอยู่เนาะ
เดี๋ยวก็มาพี่มันจะสิเป็นเอ
เออ โซ
อันนี้
บ่ไปซื้ออีกว่าเล็กหลวดฮะคันบ่ซื้อเล็กหลวด
สายนี้กับเม้นสายวิบวับวิวับไม่ได้เนาะจ้า
จับแม่จับ จับแม่
แม่นบอก ซื้อเล็กหลวดอีกแม่นบอก
สายวิบวับวิบวับเนาะน้องมุกสวัสดีกล้องไง
สวัสดีพี่น้องมาทุกคนทุกคนเลยจ้า
เพราะเรามัน หัวมันหัวตอนนั้นถึงกันลูก หัวมันอยู่
จนพี่กูว่าโอ้ทีเดียว
ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ดีเนาะพี่น้องมื้ออื่นก็ได้เปิดงานแล้วก็ยังมาจัดเครื่องจัดของอยู่ในกระท่อมแล้วก็จัดอยู่ในเฮือนโค แล้วก็จัดอยู่หมองไทยรูปแล้วก็ วิวคันไดเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็ แม่นกระท่อมตัวเลยยังมีแล้วก็ถือว่าปิดไว้ก่อนเด้อจ้าเพราะว่าเขาจะเปิดเลยแบบว่าเปิดกระทันหันเลยพี่น้อง เสียงน้อยก็ไม่ได้ยะโมนก็ต้องขอโทษขออภัยนะ เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าพอดีว่านางน้อยเจ็บคอนางน้อยเป็นหวัดเป็นไอเพราะว่ายามนี้เป็นยามอัน ลมขอให้ เอฟ ซี นางน้อยรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองเด้อจ้าเพราะว่าช่วงนี้ก็ ฤดูก็เป็นไปเป็นมาอยู่เนาะพี่น้อง นางน้อยก็จนเป็นหวัดพี่น้อง กระท่อมสองอันที่มีแล้วก็ แม่นได้ปะเว้นก่อนเด้อจ้า และนางน้อยเยอะไปถ่ายอยู่แต่ ถึงทางมาเฮอ เอฟ ซี เบิ่งเลยเด้อจ้าว่าเฮาเหลียวลงมาแต่ทางแล้วก็เห็นเพลอแน่ก็มองเลยแน่เป็นวิวงามๆที่เหมาะที่จะถ่ายรูปหรือว่าเหมาะที่จะมาแนมเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ ไม่ได้เพลอหลายดอกมื้อนี้ก็ไม่ได้คลิปเบิดมือเลยก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเพราะว่า มื้อนี้เวอีเมะก็หลายอีเมะก็ไม่ได้อันเวลาเอ็ดคลิปนางน้อยนางใหญ่ก็ ไป คงเห็นพี่น้อง แล้วก็อีเม่เพิ่นก็ได้จัดหาแน่เอ็ดเวแน่อีเม่ก็ไม่ได้เวลาเอ็ดคลิปเด้อจ้า นางน้อยก็เว้าหลายจนมาฮอดขั้นใดแล้วเนาะพี่น้อง นางน้อยก็ สิยังให้พี่น้องเบิ่งเลยว่ากระท่อมเฮาหลังจากที่เหลวลงมาจาก ทางมันสิเห็นเพลอแน่เด้อจ้า กล้องก็ยังมืดๆแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะ เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ากล้องก็จะสั่นแน่ก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้า ตอนนี้พวกเพิ่นก็กำลังวางเพลงเอโตหนังสือแล้วก็ใส่ไฟวิบวับใส่กลางคืน เปิดแต่เก้าโมงเช้าหาเก้าโมงแลงเด้อจ้า มาอุดหนุนได้เด้อจ้าอยู่เมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตจ้า อยู่ในกระโตเมืองใหญ่ใกล้โรงเรียนมศภูคำจ้า นี่คันเฮาได้เร็วมาจากทางใหญ่แล้วกันเนาะพี่น้องหลังจากที่ลงมาแต่โรงเรียนก็สิเห็นแนวนี้แหละจ้าพี่น้อง ก็ประมาณนี้เลยเด้อจ้าหานางน้อยนางใหญ่กะ สิอยู่แคมทางทางใหญ่เลยเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นคันใดที่ลงไปแบบว่า สมมุติแบบรถมาจอดทางพีเนาะ แล้วก็ต้องได้ลงไปจอดอยู่หลุมแล้วก็คันยางมาทางคันใดนี่ก็ได้เนาะพี่น้อง แม่ยังละเกณฑ์กงไม้ออกแน่เพราะว่า มันบังกระท่อมพอเบิดเร็วลงมาจาก จากทางทางกับพี่น้อง มื้ออื่นก็เปิดแล้วเนาะพี่น้อง มาอุดหนุนได้เด้อจ้า ทางพุนอีแม่ก็กำลังขึ้นไปเอสแล้วนะนางน้อยสิเฮ้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งเฮิรนโคเนาะ เฮิรนโคกับสีหกในน้อยหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้าเพราะว่าเคิงก็ยังจัดยังมีแล้วเพลออยู่และนางน้อยสิ เข้าไปถ่ายในเฮิรนโคเฮ้อพี่น้องเบิ่งเนาะว่าจัดเคิงเกมเคิงเพลอมาแน่เด้อจ้านางน้อยสิบอกหลังจากที่เขาลงมาจาก ทางหน้าเฮิรนแม่เท้าแล้วก็มันสีเห็นเป็นกระท่อมน้อยๆหรือว่ามองเอ็ดกินเด้อจ้าแล้วก็มันสิมีตู้เย็นเฮ้อเฮาได้เลิกน้ำเป๊ปซี่หรือว่านั้นเลยวันนี้เราก็มองสั่งอาหารเด้อจ้าพี่น้อง กระท่อมนี่ก็เฮาสินับแต่ทางพุ้นมาหาทางหลังพีแล้วก็นับแต่หนึ่งหาสิบเด้อจ้า นับแต่หนึ่งหาแปดเพราะว่าสองตูบยังมีแล้วคันเพื่อจะนั่งก็สามารถนั่งได้เนาะ มื้อนี้ยาในเมื่อคำอยู่พี่น้อง แม่เพิ่นขึ้นมาเองเลยพี่น้อง เบิ่งได้เลยก็ไม่ชื่อเจอเพราะว่า
สระอะ
เจ้าสระอะนะไทย
สระอะตัวสั่นๆฮะ
ตัวบอตัวบออะนะ
ตัวย่อยุ่งตัวนั้นฮะ
นี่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 จ้ะ
ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเฮิรนโคของ มองเอ็ดกินพี่น้อง นี่ก็แม่นเครื่องที่ได้ซื้อมาเด้อจ้า กาสิหกน้อยๆหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้า เครื่องยังไม่จัดแล้วเมิดพี่น้อง ก็เลยหกๆแน่ นี่ก็แม่นอันอีเมเพิ่นได้ซื้อตู้เสิร์ฟน้ำหวานมา แล้วก็นี่ก็แม่นตู้ ตู้อีเมไปซื้อมื้อเช้านี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ย่ามล่มแล้วเนาะพี่น้องก็รักษาสุขภาพตัวเองเด้แน่เด้อจ้าพี่น้องนางน้อยเป็นห่วง เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อจ้าแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้า อีแม่ก็กำลังเอ็ดเนาะ
ย่อยุ่ง เดี๋ยวย่อยุ่ง
ยุ่งยุ่งมาก ย่อ ย่ออยู่บ้านเต้ามา
ก็ต่อไปเนาะพี่น้องก็สิเอา
เออเออเกี่ยวจะใส่อะไรเกี่ยวใส่เกี่ยวใส่ไม้ก็ได้ เกี่ยวใส่ไม้ก็ได้
ก็สินั้นเนาะพี่น้องสิเอาแสงเอาไฟแสงสีเซอร์เนาะพี่น้อง เอาไฟแสงสีเซอร์ อืม
เกี่ยวตัวนี้ไปนี่ลูก
ตกแต่งอย่างนี้สวยเนาะพี่น้อง
ตอนนี้บ่
โทรไปกับฮัลโหลยาคุยซื้อไอโม่ได้ เบอร์ค่อย
เอา เอาพี่น้อง
คุณไปเถอะ
โอเคมาสบายดีนะจ้า
เออกูยับมาเฮ้ยว่าไปลงก่อนมียับอะไร
สลีอีได้สะเมะยิ้มหันเห็นอยู่
ได้เล็กเกี่ยวฮะ
นี่ สิเดียวเมะ
นี่แหละ เดี๋ยวเด้อ
นี่
ในบ้านเฮาไปเลย
กำลังจะเอ็ดสลีอีเนาะพี่น้อง
อ้าว
เล็กโลด
หกเก้าสี่ถ่ายได้ละ
เออโดนฟันเป็น
ศูนย์สามศูนย์
ฟันเป็นป่ายมัน
สี่พอละปะ สี่หก
อือหือ
อันที่เจ้าก็วนแต่น้ำไม่ได้มันบีบได้ไหม
สูงเติบเนาะพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นกันไดเอา
เฮ้ยขับเฮ้ยเธอไป
ต่อไปก็เป็นเป็นเป็นคนใหม่เนาะเงินไทยเอสเนาะจ้าพี่น้อง
เออทุบยอ
<laughs> มีคำว่ากรุบกรุบกรุบอยู่เนาะ
ไปเฮากับเมื่อนั่นคำ
โอ้ยว่าเอาตัวนี้เพราะว่าเขาสิเหยียบตัวนี้ กะพากันเฮ็ดจนค่ำพี่น้องจังคอยแล้วเนาะ อันบอนเอ่อสิถ่ายรูปหรือว่าสิเขียนป้ายใส่ทั้งลุ่มเออใส่ทั้งเทิงนี่พี่น้อง พากันแม่นางใหญ่พาหลานเฮ็ดตั้งแต่เว้นๆนี่ หากันแล้วนี่พี่น้อง
คำแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วเฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดมางขึ้นมางลงมางขึ้นมางลง <laughs> พากันเฮ็ดบ่เป็นปานใดเนาะก็ก็ตัวแกนเฮ็ดบ่เป็นนั่นแหละ แต่ว่า เพราะว่าเป็นรูปร่างมันหยังมันซื่อๆ อ่ามื้ออื่นมื้ออื่นแล้วก็สิเอาดอกไม้ใส่อยู่วางนี้เนาะ สิไปซื้อดอกไม้ใส่บ่อนแม่นางใหญ่ชี้ให้เบิ่งนี่ ข้างๆน้องกับแม่นางใหญ่ว่าเอาใส่ ตูบละ ตูบละดอกตูบละดอก แต่ว่ามันบ่อยากแจ้งวันนี้แม่นางใหญ่สิเสริมใส่อีกอ่าตูบหนึ่งสองดอก อ่าเพื่อใส่ว่าอยากให้มันแจ้งเนาะ มันบ่อยากแจ้งเพิ่นใดพี่น้อง
เทียมกับผมง่ายเนาะ
นี่ก็กำลังสิพากันแกะกระเทียม
ดิ้งแกกระเทียม
อ่าเพื่อเตรียมไว้มื้ออื่นเนาะพี่น้อง พากันมาอยู่ในห้างเนี่ยมื้อนี้เป็นมื้อเปิดเด้อแต่ว่าแม่นหยังเฮาก็ยังบ่ทันล่ะผู้ที่เป็นมื้ออื่นล่ะ สิเป็นมื้ออ่าลงมือขายเนาะเพราะว่าเปิดเอามือเอาเอายามมันซื่อๆเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> แบบนี้
ฮะ
กูเมย
นอนเรียน
ก็
เมื่อย
สิรกๆแน่เนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้ตัด ยังบ่ทันได้อ่าจัดอ่าเกียมมันหยังหลายเนาะ
มีแต่มือ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนางใหญ่น้องน้อยสาวภูไทยในเด้อจ้า
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย